เลี้ยงหมูป่ากินง่ายเลี้ยงง่ายครับผม พบกับช่องพี่ทองหมูป่าหมูดำนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม พบกับช่องพี่ทองหมูป่าหมูดำนะครับผม หมูป่าเลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่าย กินง่าย สามารถสร้างเป็นอาชีพเสริมได้ครับ วันนี้มาดูคอกต้นทุนต่ำกันครับผม คอกไม้ต้นทุนต่ำทำง่ายๆครับ ไม้ไผ่เศษไม้ พื้นดินพื้นปูนก็สามารถทำคอกหมูป่าได้ครับ ที่คอกก็เป็นหมูป่าเลือดผสมนะครับผม ก็เป็นหมูป่าเลือดผสมก็จะไม่ดื้อสักเท่าไหร่ครับ ก็จะมีอารมณ์หงุดหงิดบ้างครับ ถ้าคอกเป็นพื้นปูนก็ควรจะหาแกบหาฟางมาใส่คอกให้เขานะครับผม เพราะนิสัยของหมูป่าคือการดุนดินครับ ถามว่าทำไมคอกนี้เป็นพื้นปูนก็คอกมันฝนตกแล้วมันเป็นโคลนครับ เราก็อยากให้หมูมันนอนได้ดีๆ เราก็เลยเทพื้นให้ เรื่องพื้นที่นี่สำคัญนะครับผม เรื่องพื้นที่นี่สำคัญในการเลี้ยงหมูครับ หลังคาก็สำคัญครับ ถ้าพื้นที่ต่ำแต่หลังคาไม่รั่วไม่เวลาฝนตกมาไม่รั่วไม่ซึมก็ได้ครับ ก็ใช้ได้ก็ดีเลย ก็ใช้เป็นคอกต้นทุนต่ำครับ เราก็ทำเองครับ ทำเอง เป็นเพิงหมาแหงน แล้วก็ใช้ไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่ที่ปลูกในสวนในไร่ที่บ้านก็ตัดมาทำครับ ง่ายครับ ทำแบบง่ายๆ เศษไม้ปีกไม้ก็ทำได้ครับ นิสัยของหมูป่าเป็นสัตว์ที่หวงพื้นที่ครับ หวงพื้นที่ ให้เขาดื้อออกจากคอกไป แต่ถึงเวลาที่เขาจะเข้ามากินหรือเข้ามานอนเขาก็จะเข้ามาที่คอกเขาครับ แต่เพื่อไม่ให้แบบเป็นการไปก่อกวนหรือว่าไปทำลาย พืชที่เราปลูกไว้เราก็ กักบริเวณเขาไว้ก็ดีครับ ผู้ที่อยากจะเลี้ยงหมูป่าและเริ่มที่อยากจะเลี้ยงนะครับ ก็ ลองใช้วัสดุที่หาได้ในบ้านครับในการทำคอกก็จะดีกว่าเพราะต้นทุนมันต่ำครับ เราจะเพิ่งไปลงทุนมันมากถ้าเรา เพิ่งเริ่มเลี้ยง เพราะตอนเริ่มเลี้ยงอ่ะ มันจะสนุกช่วงแรกๆแหละครับ แต่เมื่อท่านได้เลี้ยงแล้ว ใช้เวลากับมันไปสักพักหนึ่งอ่ะ ถ้าท่านไม่ชอบจริงๆอ่ะ ท่านจะถอดใจครับ ก็ แนะนำไว้นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มที่อยากจะเลี้ยงก็ อย่าเพิ่งไปลงทุนในการสร้างคอกหรือว่า ลงทุนในการเลี้ยงเรื่องอาหารเรื่อง คอกให้มัน เยอะครับ เพราะถ้าท่านไม่จริงจังกับมันท่านจะเสียดายครับ ท่านจะเสียดายครับ <coughs> ในการเลือกเลี้ยงก็สำคัญนะครับผมก็ ในการเลือกเลี้ยงก็สำคัญนะครับ ว่าท่านอยากจะเลี้ยงหมู แม่พันธุ์หรือว่า เลี้ยงหมูเล็ก การเลี้ยงหมูก็ ถ้าเลี้ยง หมูเล็กก็จะใช้เวลาหน่อยครับผม อย่างน้อยก็เกือบปีครับ 8 เดือน 9 เดือนกว่าที่เขาจะพร้อมที่จะผสมพันธุ์ แล้วหลังผสมพันธุ์ก็ต้องตั้งท้องอีกประมาณ 4 เดือนก็ 1 ปีพอดี ก็จะใช้เวลาครับถ้าซื้อหมูเล็กไปในการเลี้ยงนะครับสำหรับมือใหม่ ถามผมว่าเลี้ยงหมูรุ่นไหนที่แบบดีเลยแบบ เลี้ยงแล้วมันไม่ท้อเลี้ยงหมูแม่ท้องครับ เพราะหาซื้อหมูแม่ท้องมาแล้วเราเลี้ยงอีกไม่กี่เดือนครับเขาก็คลอดลูก เวลาเราเห็นว่าเขาคลอดลูกเราก็จะไม่ท้อครับในการเลี้ยง หมูป่า แต่ท่าน มันก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละท่าน บางท่านก็อยากจะเลี้ยงแค่เอาไว้ ดูเล่นหรืออะไรก็เลี้ยงซื้อหมูเล็กเนี่ยแหละครับ ถ้าไม่ได้เลี้ยงในเชิงธุรกิจอะไร ในเชิงค้าขาย เลี้ยงหมูเล็กนะครับ ดูเขาเล่นกันเพลินๆ ซนๆดี ลูกหมูคอกนี้ก็คลอดวันที่ 28 ตุลาครับ 28 ตุลาวันนี้วัน ก็ได้ 28 9 30 31 1 2 3 4นี่ลูกหมูป่า1อาทิตย์ครับผม 1อาทิตย์วันนี้ วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกาครับ 2566 ลูกหมูคอกนี้คลอดวันที่ 28 ตุลาครับ 2566 ก็ได้1อาทิตย์ครับวันนี้ กำลังเริ่มหัดเลียรางครับกำลังเริ่มหัดเลียรางเลียปากแม่ เพื่อ กำลังจะหัดกินนะครับ กำลังจะหัดกินอาหาร ก็สมบูรณ์ดีครับช่วงนี้ก็ กินนมแม่อย่างเดียวไป1อาทิตย์ละกำลังเริ่มหัดกินอาหาร โซนแล้วครับอันนี้คอกนี้ได้5ตัวนะครับตัวผู้3ตัวตัวเมีย2ตัวผู้2ตัวตัวเมีย3ตัว ที่คอกก็ไม่ได้ให้ยาบำรุงอะไรสำหรับแม่พันธุ์นะครับ ก็ให้กินอาหารปกติให้ยาแก้อักเสบแค่ช่วง ที่คลอดลูกใหม่ ช่วง 2-3 วันแรกในการที่เขาคลอดลูกครับก็ให้ยาแก้อักเสบ ยาแก้อักเสบแล้วก็อาหารก็ เศษอาหารปกติครับลำหยวกกล้วย เศษอาหาร แล้วก็มีบอนต้มครับผม เพิ่มอาหารเป็นบอนต้มอีกหนึ่งอย่างในการ ให้อาหารหมูป่าก็เป็นอาหารต้นทุนต่ำครับอาหารลดต้นทุน บอนต้มก็กินได้ครับหมูก็กินดีครับแล้วก็ดู ตัวใหญ่ดีปกติ ดูอ้วนท้วนเหมือนเดิมครับกินดี ก็ ลูกหมูก็สมบูรณ์ดีครับ ลูกหมู 1 อาทิตย์ แล้วก็แม่พันธุ์ก็ไม่ได้มีอาการป่วยหรือซึมอะไร หลังจากคลอด 1 อาทิตย์ เราก็ให้แค่ยาแก้อักเสบอย่างเดียวครับ ยาปฏิชีวนะ กำลังซนนะครับ นี่ก็เปิดแบ่งนะครับ ก็เปิดแบ่งช่วงเดือนธันวาครับ หมูก็จะได้เดือนกว่าๆ 2 เดือนพอดี ช่วงเดือนธันวาก็เปิดแบ่งครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางช่องพี่ทองหมูป่าหมูดำได้เลยนะครับผม ที่คอกก็เป็นหมูป่าเลือดผสมครับ เลี้ยงง่ายครับ เพราะถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่หมูเล็กๆ นี่หมูก็จะเป็นมีข้อดีนะครับ ว่าหมูเราก็จะเชื่องครับ ไม่ค่อยดื้อ ไม่ออกจากคอก ไม่ดื้อ ไม่ระแวง ไม่ดุ แต่ถ้าซื้อแบบหมูใหญ่มา ข้อดีคือมันโตไวครับ แล้วก็มันพร้อมผสมพันธุ์เลย แต่ข้อเสียมันคือมันจะไม่ค่อยคุ้นคอกเราครับ แล้วก็จะดุ เพราะมันไม่ชินกลิ่นเรา ก็ฝากติดตามช่องพี่ทองหมูป่าหมูดำด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ